พระธรรมสดุดีบทที่122ข้าพเจ้ายินดี เมื่อมีผู้กล่าวแก่ข้าพเจ้าว่า ให้เราไปยังพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้ากันเถิด เยรูซาเล็มเอ๋ย เท้าของเรา ยืนอยู่ภายในประตูกำแพงของเจ้า เยรูซาเล็ม ได้รับการสร้างขึ้นเป็นนคร ซึ่งประสานเข้าไว้ด้วยกันอย่างแน่นหนา เป็นที่ซึ่งชนเผ่าต่างๆขึ้นมา คือคนเผ่าต่างๆขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อสรรเสริญพระนามของพระยาเวห์ ตามกฎเกณฑ์ที่ทรงวางไว้ให้อิสราเอล บัลลังก์เพื่อการพิพากษาตั้งอยู่ที่นั่น เป็นบัลลังก์แห่งราชวงศ์ดาวิด จงอธิษฐานขอสันติภาพสำหรับเยรูซาเล็มว่า ขอให้ผู้ที่รักเจ้ามั่นคงปลอดภัย ขอให้มีสันติภาพภายในกำแพงของเจ้า และมีความปลอดภัย ในปราสาทราชวัง เพื่อเห็นแก่พี่น้องและมิตรสหายของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกล่าวว่า สันติภาพ จงมีอยู่ในเจ้า เพื่อเห็นแก่พระนิเวศของพระยาเวห์พระเจ้าของเรา ข้าพเจ้า จะเสาะหาความเจริญรุ่งเรืองให้แก่เจ้า